เริ่มต่อ โอเคนะครับ นี่คือประวัติช่อง บี ที วี นะครับ
เพราะฉะนั้นสกายหมดสิทธิ์เลยใช่ไหมฮะคุณไอโฟน
ใช่ฮะ
อ้าว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือแค่หมีคนเดียวนะฮะ
อ้าวแล้ว
ถ้าหมีทำ ภารกิจสำเร็จ คุณน่าคุณจะมีสิทธิ์เลือกฮะ หมายถึงทั้งสามคนเลย ทั้งสามคนนะฮะ
คุณผู้ชมคุณหมีจะสามารถทำได้หรือไม่ ขึ้นอยู่กับคุณหมีครับ สวัสดีครับ
นะ คุณ ครับ
ครับ
อยากจะได้หนึ่งแสนกลับไปไหมฮะ
อยากได้ครับและอยากจะอยากจะทำแจ็คพอตแตกเป็นครับเป็นคนแรกด้วย
โอเคนะครับ
อย่าง มากนะครับ
รอแล้วกัน
ขอให้แจ็คเป็นคนแรกนะครับสู้ๆนะคุณหมีที่รัก
อ่านะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ มาครับคำถาม ก็ข้อที่หนึ่งนี่แหละ มูลค่า ห้าหมื่นบาท
ครับ
เชิญเลยครับ คำถาม จาก เอา โมหน้าจอจะเป็นขึ้นภาพแบบนี้นะคะ จะมีโพพาน มี เดี๋ยวให้ผมเดี๋ยวเขียนแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะได้รู้ไปเลยนะครับ มี มีอักษรอยู่ ว่า ขอลองพูดเลยนะครับ
กับคำถามที่กำลังจะถามนะครับคุณหมีได้นอนสลบไปครับ
เอาใหม่แล้วกัน จะมีแค่พอพานและ สระ อัดนะฮะ จากคำคำใบ้ เป็นรายการที่ออกอากาศ ในช่วง วี ที วี วันเสาร์ หลัง หรือหลัง และข่าวภาคเที่ยงนะฮะ ข้อที่หนึ่งพันล้าน พันล้านกาดากาศ อันนี้ผมขอเป็นชื่อจาก จากจากตอน ที่ใครหลบไปแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้เห็นนะฮะ ข้อที่สอง นะ ข้อที่สองพันล้านคนคนคน ข้อที่สามทานร้านจ่าจ่าจ่า
อ่ะโอเคฮะ คุณหมีตอบเลยครับ
เอออ่านอ่านแล้วใช่ไหมฮะ
อ่านแล้วฮะอ่านแล้ว
หนึ่งนาทีเริ่ม
ตอนนี้หนึ่งนาทีจับเวลาแล้วครับขอตอบครับ
อ่าตอบว่าอะไรครับข้อไหนครับ
เอาละ เออข้อหนึ่งครับ เอาแล้วครับตอบว่าข้อหนึ่งคุณหมีจะสามารถทำ
โอเค นะฮะ สรุปคุณหมี ไม่ได้คุณหมีได้ เงินกลับไปครับต่อไปรับไปเลยครับสามพันบาทฮะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
อันนี้สมมุตินะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ ครับมาเล่นกัน ใหม่คราวหน้าได้นะ
ครับ
คราวหน้าครับ โอเคครับ พบกันใหม่ครับ
พบกันใหม่ พบกันใหม่ทุกวันเสาร์ เที่ยงตรงถึงเที่ยงสี่สิบ
สี่สิบนะครับ
นั้นเดอะไฟ วาไรตี้โชว์ทางสถานีช่องห้าเน็ตสามมิตนะฮะ
ครับ
พบกันใหม่ สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ เอ เอส ห้า จี True ห้า จี และ ที วี เวิลด์พบกันได้ใหม่ สวัสดีครับ